สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกค่ะ คนมักเห็ดค่ะ มื้อนี้ก็เข้ามาเบิ่งเห็ด เห็ดอีหยังก็เบิ่ง เพราะว่ามักเห็ดค่ะ บ่รู้ว่ามันคือเห็ดอีหยัง มันชื้นหลายมันก็ออกดีค่ะ ข้างล่างเป็นน้ำไหลคลิก ฮ่องเหมียงบ้านเฮาค่ะ น้ำไหลจอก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  มันแม่นเห็ดอีหยังบุเนี่ย มันออกดีดี เบิ่งทรงคือสิกินบ่ได้ดอก แต่ว่าคือสิแซ่บอยู่เด้ล่ะ มันงามคือพัดจ้ะ งาม <laughs> เกิดนำต้นไม้แห้ง เห็ดอีหยังบุนะ งาม คือหางนกยูง พุ้นน่ะ คือหางนกยูงค่ะ น่า บ่รู้ว่าเห็ดอีหยัง สะออนมันซื่อๆ คนเคยเข้าป่า มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าก็เลยย่างเลาะหลังบ้านมา ย่างเบิ่งป่าจ้ะ มันมีอยู่ฟากทางพุ้นน่ะ เห็ดนะคะ มันต้องขวมฮ่องเหมียงไปไกล แต่ว่าบ่ไปเก็บ มันเป็นเห็ดนางลมค่ะ อยู่ทางต้นไม้นั่น เป็นเห็ดนางลม เห็ดนางฟ้า ยามนี้ใบไม้ใบหยังก็หล่นลงเบิด จักหน่อยเดือนมีนานี่มันก็ขึ้นเต็มค่ะ ใบไม้ขึ้นเป็นสปริงแล้ว ตอนนี้มันเป็นฤดูหนาวอยู่ มื้อนี้บ่มีเห็ดเก็บค่ะ ย่างมาเล่น <laughs> ออกกำลังกาย พากันสำบายดีบ่คะ อยู่ทั้งไทย ทั้งลาว ทั้งพม่า ทั้งเขมร How are you? Are you good? <laughs> นี่ค่ะ ป่าบ้านเพิ่น พู้นบ้านก็อยู่สูงๆ พุ้น ย่างมาเล่นค่ะ ออกกำลังกาย เหลียวไปใสหัวลมลิ้วปิวมา แดดแอมแซมงอมแงมคนเกี่ยวข้าว เสียงเว้าอยู่ทุ่งนา ลมพัดมาขะดอกกุ้ม ลมพัดมาขะดอกแก่ วีแวเสียงหมู่เด็กหนุ่มน้อยมันจาตาน แม่นส่งเสียงนวลในใน แม่บุญเพ็งค่ะ <laughs> ก่อนแม่บุญเพ็ง คันย่างมาเห็นแอมแซมจั่งซี้ก็คิดฮอดบ้านเฮา นั่นค่ะ ต้นไม้เพิ่น แล้วค่ะ ขวมไปทางพุ้นมันสิมีเห็ดหลาย แต่ว่าบ่ไปเก็บเอามาดอก เพราะว่าเป็นคนบ่กินเห็ด สะออนมันซื่อๆ จ้ะ กินเห็ดบ่ได้ อยากอยู่แต่ว่ากินแล้วมันฮาก นั่นค่ะ ยามต้นไม้มันล้มลง ต้นนั้นมันสิขาวอากลากอยู่ เห็ดนางรมจ้ะ ต้นสูง ไปก็เอาบ่ได้คือเก่า เอามาก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังกิน นั่นค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศบ้านเพิ่น พากันรักษาสุขภาพเด้อค่ะเด้อ หลานขอลาก่อนเด้อป้า ครูตั้วลาไปก่อน ยามตะวันร้อนๆ สิไปยืนที่ลี้ เอามือซี้ใส่ผู้ใด ครูตั้วนางมาเสียใจตั้งแต่บ้านต่างบ้าน อยู่คนที่ตำบลพ่อแม่เอ้ย และสร้างบ่วนเวียนมาอยู่นำกันพี้ คันงานมีเทื่อหน้าละศรัทธาให้ไปแวะ ครูตั้วสิมาแอ่วร้องลำให้ ค่าบ่แพง <laughs> พ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ